พี่สายชนถามว่าสงสัยว่าเป็นมะเร็งปอดนะครับแต่ยังตรวจไม่เจอทานถั่งเช่ายังไงโอเคถั่งเช่าถ้าพูดถึงมะเร็งจะมี2ประเด็นครับ1ป้องกันกับรักษา ถ้าเป็นการป้องกันเนี่ยนะครับนะอย่างที่เคยส่งคลิปของคุณหมอให้ดูนะครับคุณหมอบอกว่า นะถั่งเช่าคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เด่นมากๆเลยนะครับก็คือการป้องกันมะเร็ง นะเพราะว่าถั่งเช่าจะไปสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า natural killer cell ไอเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้มันจะมีหน้าที่ในการไปฆ่าเซลล์ที่มันแบบ ผิดรูปร่างเซลล์เพี้ยนเซลล์พิการเซลล์ที่ไม่สมประกอบตายตั้งแต่ยังเป็นอนุบาล นะเพราะนั้นโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งเนี่ยแทบจะ 0% นะเพราะมันไปฆ่าเซลล์เนี่ยตายก่อน นะแต่ถ้าเกิดว่า สงสัยว่าจะเป็นแล้วยังตรวจไม่เจอนะครับเรากินไปสมมตินะมะเร็งมันมี4ระยะใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแค่1กับ2เนี่ยเอาอยู่นะ1กับ2ยังไหวอยู่แต่ส่วนมาก1กับ2เราจะไม่รู้ว่าเราเป็นครับ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งระยะ1กับ2ร่างกายคุณยังปกติ คุณยังกินอิ่มยังนอนหลับยังไปไหนมาไหนได้เหมือนคนปกติเลยคือไม่แสดงอาการนี่คือความน่ากลัวของมัน นะมะเร็งมันน่ากลัวตรงนี้ครับนะตอนที่เป็นเนี่ย1กับ2มันไม่แสดงอาการครับแต่ถ้าพอเป็น3เป็น4เมื่อไหร่อาการมาทันทีนะระยะ3เนี่ย1น้ำหนักจะหายแบบผิดปกติให้รู้เลยสันนิษฐานเลย 80% เนี่ย นะไปตรวจโอกาสเป็นมะเร็งระยะ3สูงมาก นะครับนะอ่ะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น นะครับนะก็ แนะนำนะครับเช้า2เย็น2ครับพี่สายชนอ่านไปก่อนเลยแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปตรวจอีกทีเมื่อไหร่นะครับ นะผมมองว่า นะได้ข่าวดีแน่นอนครับอาจจะไม่ต้องไป นะผ่าหรือไม่ต้องไปอะไรแล้วก็ได้ครับนะเพราะว่านะถ้าเป็น1กับ2มันเอาอยู่นะครับ พี่สมจิตบอกข้างซ้ายล็อก1นิ้วเป็นนิ้วกลางข้างขวา1นิ้วเป็นนิ้วโป้งแล้วก็ปวดด้วย ลองดูนะพี่สมจิตบีบครับ ให้เลือดนะดึงอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยเวลาดึงเนี่ยดึงอย่างเงี้ย นะครับ กลับทุกวันนะดึงทุกวันนะพี่สมจิตเนาะลองดูนะครับอันนี้คือการแก้การเบื้องต้นนะ ตัวถั่งเช่าเนี่ย นะระหว่างถั่งเช่ากับพี่สมจิตผมมองว่าถั่งเช่ามันทำงานได้เต็มที่กับพี่สมจิตอยู่แล้ว เนี่ยเพราะว่าอาการต่างๆที่พี่ดีขึ้นมาเนี่ยพี่เห็นผลอยู่แล้วนะแต่ว่าอาการพวกนี้มันก็มีแทรกมาบ้างครับ นะพี่ไม่ต้องไปซีเรียสพี่ไม่ต้องไปกังวลนะครับนะมันไม่ได้แบบเป็นแบบตลอดอยู่แล้วครับอาการปวดนั้นพี่ก็ค่อยๆครับ นะอย่าลืมเรานะว่ากันไปตามอายุนะพี่นะไปซีเรียสมัน นะครับนะอย่างน้อยสุขภาพเราดีมาขนาดนี้ผมถือว่า นะพี่ก็แทบจะแบบยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกนะครับผมมองอย่างนั้นนะอ่ะ นะดึงได้ครับเนี่ยยืดนะครับนะบีบได้อะไรได้นะจริงๆเนี่ย กล้ามเนื้อทุกอย่างเรา มันจำเป็นนะครับในการขยับในนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ อ่ะโอเคนะพี่สมจิตเนาะมียังไงก็เดี๋ยวทักหาผมได้ตลอดนะครับหรือทักหาแอดมินได้ตลอดนะครับนะ ดูแลกันไปครับนะไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับคุณพี่สมจิตนะ พี่สุพิชา เนื้องอกที่หลังจอประสาทตา โอเคนะครับไอ้เนื้องอก พวกเนี้ยที่มันอยู่ตามจุดสำคัญสำคัญเนี่ย อันเนี้ยนะครับมันค่อนข้างอันตราย นะครับนะพี่ดวงพรถามมาเพราะนั้น อัดได้อัดเลยพี่ในมุมผมนะ เช้า2เย็น2อัดไปก่อนครับเพราะว่าถ้ามันยังเล็กๆอยู่เนี่ยมันยังไม่ใหญ่มากนะอย่างน้อยมันยับยั้งไม่ให้มันโตขึ้น นะมันก็ไม่ไปเบียดเส้นประสาทนะครับนะตรงส่วนอื่นของลูกตาเรา นะหรือถ้าดีโชคดีแบบอัดอัดอัดแล้วมันยุบยุบแล้วฝ่อเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับสำหรับตัวเนื้องอก นะครับนั้นอัดได้เลยพี่เช้า2เย็น2นะครับพี่ดวงพรนะ ท่านประธานมีลูกค้าเป็นริดสีดวงทวารแบบมีติ่ง ทานถั่งเช่าช่วยได้ไหมโอเคนะครับกรณีเป็นริดสีดวง นะมันจะได้ในกรณีที่ลดอาการอักเสบครับ นะเพราะอย่าลืมว่านะครับบางลำไส้มันออกมาข้างนอกจริงๆลำไส้มันต้องอยู่ข้างใน นะมันออกมาข้างนอกนะจริงๆมาอยู่ข้างนอกปุ๊บมันเจออากาศเจออะไรมันก็จะต้องมีการปรับเซลล์ถูกไหมครับ นะเพราะนั้นมันก็จะช่วยเรื่องของการลดอาการอักเสบ นะครับนะแต่ถามว่าไอ้ติ่งมันจะหายไปไหมมันจะอะไรอันนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมมองว่าไม่น่าเจอนะคือไม่หายนะครับนะตรงติ่งพวกนี้แต่อย่างน้อยมันออกมาแล้วมันไม่อักเสบมันไม่เจ็บมันไม่บวมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับลดอาการอักเสบลดอาการบวม นะครับนะแล้วก็ไม่เกิดอาการเขาเรียก นะหรือมันอาจจะออกมาอีกไหมอันเนี้ยนะเพราะนั้นก็ดูตรงนี้นะครับนะพี่ วิชุตานะครับนะถามมานะครับนะเรื่องริดสีดวงทวารเนาะ นะก็แนะนำก็เพิ่มเติมเรื่องของอาหารก็ การขับถ่ายต้องมีระเบียบวินัยนะครับ นะต้องถ่ายเป็นเวลานะถ่ายไม่ ออกไม่ออกนั่งไว้ก่อนครับนะทำให้เป็นเวลาไว้เช้าตอนไหนกี่โมงก็พยายามเวลาเดิมๆไว้ร่างกายมันจะค่อยๆฝึกแล้วก็ชินนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปรับตัวของมันเอง นะครับนะ แล้วก็ ก็ตามนี้นะครับริดสีดวงทวารนะประมาณนี้นะครับลดอาการอักเสบลดอาการบวมช่วยได้ตรงนี้นะครับ พี่ชานรงค์ถามว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงทางพันธุกรรมมีโอกาสหายไหมครับทานถั่งเช่าอย่างไร คือถ้าถามกันว่าหายไหมเนี่ยนะครับคือเราต้องบอกก่อนว่าตัว ถั่งเช่าเองเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยเราไม่ใช่ยาเราต้องคุยอย่างนี้นะครับให้ทำความเข้าใจว่ามันไม่ใช่ยา ถั่งเช่ามันเป็นอาหารเสริม นะครับที่ อาจจะมีตัวยาเยอะหน่อย21ตัว นะครับแล้วตัวยาเยอะมันก็เลยทำให้เราเวลาเรากินเข้าไปแล้วนะครับมันเลยส่งผลในทุกๆเรื่องส่งผลได้ในทุกๆโรค นะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยจริงๆแล้วถามว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นจากพันธุกรรมก็จริงนะก็มีหลายๆคนที่กินแล้วดีขึ้นเยอะมากนะครับ นะสังเกตไหมครับนะไม่ว่าจะเป็นพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ดีหรือพวก อัมพฤกษ์อัมพาตผู้ป่วยติดเตียงพวกเนี้ย นะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากลุกเขาอยากลุกครับเขาอยากไปแต่มันลุกไม่ได้มันไม่มีแรง ถั่งเช่าคุณสมบัติเด่นมันก็คือการไหลเวียนของเลือด นะเพราะฉะนั้นเลือดเราไหลเวียนดีเลือดมันไหลเวียนดีอ่ะกล้ามเนื้อมันได้รับออกซิเจนเยอะขึ้นได้รับอาหารเยอะขึ้นมันก็เผาผลาญพลังงานได้ถูกไหมครับเวลามันเผาผลาญพลังงานได้มันก็ส่งผลต่อร่างกายอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ผมรับปากพี่ชาญณรงค์ได้ว่ามันดีขึ้นครับพี่แต่ว่า มันจะถึงหายไหมเนี่ยอันนี้รับปากพี่ไม่ได้จริง นะเพราะว่าหนึ่งเราแข็งแรงไม่เท่ากันใช่ไหมครับนะร่างกายพวกเราแข็งแรงไม่เท่ากันไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ นะเพราะว่าในทุกๆโรคครับถ้ามันแก้ที่ต้นเหตุได้มันจบหมดเลยนะแต่ไอตัวถั่งเช่าเรา มันไปปลายเหตุแค่ส่วนใหญ่ถูกไหมครับนะ เอาเป็นว่าดีขึ้นครับผมมั่นใจว่าไอ้ที่อ่อนแรงเคยยกได้แค่นี้มันยกได้เยอะกว่าเดิม นะเคยเดินไปได้แค่นี้ เดินไปได้ไกลกว่าเดิมนะเคยขยับได้แค่นี้ขับได้มากกว่าเดิมอันเนี้ยผมการันตีให้พี่ได้ นะแต่ว่าถึงขั้นหายไหมอันนี้ไม่ได้ต้องทดลองต้องทานดูแต่อย่างน้อย เราสามารถช่วยตัวเองได้มากกว่าเดิมผมถือว่ามัน ก็ดีมากๆแล้วนะครับพี่นะโอเคนะพี่ทันลงนะ อาจารย์โชคถามว่าผู้ป่วยเป็นต่อมลูกหมากต้องทานครั้งละกี่เม็ดครับโอเคกรณีต่อมลูกหมากนะครับนะเรื่องการอักเสบอาการบวมการฉี่ติดติดขัดขัดอะไรก็แล้วแต่เช้า2เย็น2ครับยืนพื้นเลยครับนะเพราะว่ามันเกิดการอักเสบนะหลังจากที่ไม่มีการอักเสบแล้วนะครับร่างกายดีขึ้นแล้วค่อยลดลงมานะครับอาจารย์โชคนะพื้นฐานยืนพื้น2 2เลยนะครับ พี่ชันลงถามว่าเบาหวานกินยาเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดถ้าหยุดกินแล้วอัดถั่งเช่าอย่างเดียวมีโอกาสหายไหมครับ ทานควบคู่กันก่อนโอเคถ้าเป็นเบาหวานนะทางของถั่งเช่านะอันนี้ผมการันตีได้ นะครับทีนี้เบื้องต้นเนี่ยนะอย่างยาเบาหวานที่กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดถ้าผมเดาไม่ผิด น่าจะเป็นเม็ดสีขาว นะครับเพราะว่าเป็นอาการเบื้องต้นนะของคนที่เป็นเบาหวานระยะแรกๆแต่ถ้าเป็นเม็ดสีเขียวเมื่อไหร่มันเป็นระยะกลาง ถ้ากรณีเป็นระยะขาวเบื้องต้นเนี่ยเอาง่ายๆครับยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับกินคู่เลยครับ นะเพราะว่าถั่งเช่าเราเนี่ยนะครับกับยาเบาหวานมันทานคู่กันได้นะครับ แต่ให้ผมจะย้ำเสมอว่าถ้ากรณีเบาหวานให้วัดน้ำตาลทุกอาทิตย์ นะ1อาทิตย์วัดทุกอาทิตย์ครับนะก่อนกินวัดเลยก็ได้ครับ ว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ หลังจากกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันเหลือสัก120นะน้ำตาล120มันอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว เราก็ลด นะครับลดปริมาณนะอย่างงดกินยาเช้าเย็นเนี่ยงดเย็นก่อนก็ได้ครับค่อยๆปรับ กินเช้ากับเย็นเย็นไม่กินแล้วถ้าเหลือ120นะเย็นงดไปกินถั่งเช่าคู่ นะครับนะนี่พอถ้าเหลือสัก110งดเช้าครับ นะเราก็กินถั่งเช่าอย่างเดียวนะเวลาปรับลดให้ปรับแบบนี้นะครับ เพราะนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับพี่ชานรงค์ฝากไว้ก็คือเรื่องของการวัดน้ำตาลทุกอาทิตย์ครับเราจะต้องมอนิเตอร์ตลอดจะต้องรู้ตลอดจะได้รู้ว่าตอนนี้น้ำตาลมาลงมาเท่าไหร่แล้วนะครับ เบาหวานไม่ห่วงครับมันเป็นทางของถั่งเช่าอยู่แล้วนะครับ พี่ณัชนันนะครับกินมา5เดือนไหล่ติดยกแขนขึ้นไม่เจ็บแล้ว นะครับโอเคขอบคุณพี่ ณัชนันมากๆนะครับที่มาช่วยแชร์ให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ วันนี้ก็ได้อรรถรสนะครับนะไล่ตอบหมดแล้วใคร ข้ามคำถามใครไปก็ขออภัยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะระดาทิติวรเลิกษ์นะคะอายุ 68 ปีค่ะก่อนที่จะรู้จักถั่งเช่านะคะ มีคนแนะนำว่าลองมาทานดูเพราะว่าเราหกล้มวันที่เราเดินเข้ามาที่บริษัท New Success World เรายังถือไม้เท้ามาเลยนะคะเดินก็ไม่สะดวกเราทานได้ประมาณสัก2 เดือนกว่าๆตอนนี้นะคะเราเหมือนกับคนปกติโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเราเคยหกล้มมาก่อนและใช้ไม้เท้านะคะ เรารับประทานวันละ4 เม็ดค่ะเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดค่ะก็ต้องขอขอบคุณบริษัท New Success World ขอขอบคุณคนที่แนะนำเราคือพี่โจ้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณประธานค่ะวันนี้เรามาบริษัทก็ยังได้รับ ท่านประธานได้แนะนำได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้เรามากมายนะคะแล้วก็ขอเชิญว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ทาน Global Plus นะคะลองทานดูนะคะว่าจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าดูแลสุขภาพดีมากเราจะเคยเหนื่อยๆ มากนะคะและนอนไม่เคยหลับเราทานแล้วเราก็นอนหลับสบายและอีกลูกชายค่ะ รถชนนะคะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ทานประมาณ3 วันเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดคุณหมอบอกว่าทำไมร่างกายถึงดีขึ้นไวขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ Global Plus นะคะขอบคุณค่ะ
ในนามของบริษัท New Success World ขอเชิญทุกท่านที่รักสุขภาพ แล้วก็อยากมีรายได้ด้วยมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ New Success World ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ